สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น อี พี สอง นะคะ หลักสิบบน สองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ วิธีคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหมื่นแล้วก็หลักหน่วยคูณสามนะคะ ห้าหลักหมื่น บวกนะคะ สองคูณสาม ได้หก บวกนะคะ แปด คงที่ ห้าบวกหกนะคะ เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดนะคะ เป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใช้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ สาม เก้า สอง นะคะ ต่อมานะคะ ศูนย์ บวกนะคะ สองคูณสามได้หก บวกนะคะ แปด คงที่ ศูนย์บวกหกบวกแปดนะคะ เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะ ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะ ได้หก เลขที่ออกนะคะ สอง สี่ หก สี่นะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะ สี่ บวกนะคะ หกคูณสามได้สิบแปด บวกนะคะ แปดคงที่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดนะคะ เป็นยี่สิบ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เลขที่ออกนะคะ สาม สองนะคะ สี่ เข้าที่สองนะคะ หลักสิบ ต่อมานะคะสี่หลักหมื่น บวกนะคะ สี่คูณสาม ได้สิบสองนะคะ แล้วก็บวกแปดคงที่ สี่บวกสองนะคะเป็นหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก เลขที่ออกนะคะ แปด ห้าสอง เข้าที่ห้านะคะหลักสิบ ต่อมานะคะหนึ่งหลักหมื่น บวกนะคะสองคูณสามได้หก บวกแปดนะคะคงที่ หนึ่งบวกหกนะคะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เลขที่ออกนะคะแปด หก ห้านะคะ เข้าที่หก ต่อมานะคะ เก้า หลักหมื่น บวกนะคะ ห้าคูณสามนะคะได้ สิบห้า บวกแปดนะคะคงที่ เก้าบวกห้านะคะเป็นสิบสี่ สิบสี่นะคะ บวกแปด เป็นยี่สิบสองนะคะเลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สูตรที่หนึ่งนะคะได้ สอง สาม สี่นะคะ ต่อกันด้วย สูตรที่สองนะคะสูตรที่สองจะเป็นหลักสิบบนนะคะแบบสี่ตัวนะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะใช้รางวัลที่หนึ่ง หลักหมื่นแล้วก็หลักพันนะคะใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ หลักหน่วยนะคะคูณสองแล้วก็บวกตามด้วยสี่คงที่นะคะ สถิติสูตรนี้นะคะย้อนหลังมาตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออกสองสองเจ็ด งวดแรกนะคะเข้าที่สองหลักสิบนะคะ ต่อมานะคะ เลขที่ออกสามแปดแปดนะคะเข้าที่แปด หลักสิบ ต่อมานะคะ เก้า ศูนย์หนึ่งสองนะคะเลขที่ออกสามศูนย์เก้า เข้าที่ศูนย์นะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ สี่ห้าหกเจ็ดนะคะเลขที่ออกสามห้าสอง เข้าที่ห้า ต่อมานะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่เก้านะคะ ต่อมานะคะสามสี่ห้าหกนะคะ เข้าที่สี่นะคะ งวดถัดมานะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เข้าที่สองนะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่ห้า งวดถัดมานะคะหกเจ็ดแปดเก้า เข้าที่หกนะคะ ส่วนงวดถัดไปนะคะ วิธีคำนวณนะคะใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่น หลักพันนะคะใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ หลักหน่วยคูณสองแล้วก็ บวกตามด้วยสี่นะคะคงที่ เก้านะคะ เก้า บวกนะคะ สี่ บวกนะคะ สามคูณสองได้หก บวกนะคะสี่ คงที่ เก้าบวกสี่นะคะเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้า บวกสี่นะคะ สิบเก้าบวกสี่ เป็นยี่สิบสามนะคะเลขเด่นตัวแรก คือสามนะคะสามบวกหนึ่งได้ สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมดนะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดนะคะแล้วก็แปดเก้า เก้างวดนะคะงวดต่อไปเนาะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่สิบนะคะ ส่วนสูตรนี้เนาะ ก็จะได้สองสามสี่นะคะตัวเลขก็จะชนกันที่สาม แล้วก็สี่เนาะ จริงๆสูตรหลักสิบเนาะแอดลง ไว้ที่อีกช่องหนึ่งเนาะ ก็จะได้เนาะไม่ชนกันกับสองสูตรนี้นะคะก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะเลือกไปใช้งานนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ คลิปนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ตัวเลขที่ได้คือสอง สอง สาม สี่นะคะ ส่วนสูตรที่สองนะคะ สูตรนี้จริงๆเป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเก่าได้สาม สี่ ห้า หก เป็นสูตรเก่าที่แอดลงในโพสต์นะคะ ลงในโพสต์เนาะ ได้สาม สี่ ห้า หกนะคะ เป็นสูตรเผื่อหน้าแล้วก็เผื่อหลังเนาะที่แอดลงไว้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนอีกสูตรเนาะ เพิ่มเติมที่แอดลงไว้อีกช่องหนึ่งเนาะ ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่อีกช่องนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ